เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะการังตัวกลาง คนที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือรีวายโควิลปะการังดาวรุ่งอนาคตไกลจากค่ายสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางไบรตันในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีมของเยอร์เกนคล็อปนั่นเอง อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลนี้ก็คือจุดยืนของทางเชลซีที่มีการยืนกรานมาโดยตลอดว่าไม่มีความต้องการจะปล่อยตัวนักเตะออกจากสโมสรไปและได้วางตัวเขาเป็นกำลังสำคัญในแนวรับสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่แม้ว่าจนถึงตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของทางโควิลที่เหลือข้อผูกมัดกับทีมอีกแค่เพียง2ปีเท่านั้นจะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาก็ตามที ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันเลยว่าสิงห์บลูยังคงไม่เปลี่ยนจุดยืนของพวกเขาดังกล่าวในเรื่องนี้ และนักเตะก็จะไม่ย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปด้วย ลีวายโควิลไม่ได้มีไว้ขายและเขาก็เตรียมจะอยู่กับทางเชลซีต่อไปอย่างที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะโรมาโนทวีต ทั้งนี้ไม่เพียงแต่คำยืนยันจากทางโรมาโนดังกล่าวข้างต้นแม้แต่ทางมาริโซ ปอเชตติโนนายใหญ่คนใหม่ของทางเชลซีเองก็ออกมาสัมภาษณ์ตอกย้ำในประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกันด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งออกแถลงการณ์ใดๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยนะ ปอเชตติโนกล่าว ลีวายโควิลคือนักเตะของเราและเขาก็จะเดินหน้าอยู่กับเราแบบนี้ต่อไป ในส่วนของตัวผมเองนั้นผมก็มีความสุขอย่างยิ่งกับตัวเขาเหมือนกันนะผมแฮปปี้อย่างที่สุดในตอนที่เราได้เห็นทางรีวายกลายมาเป็นหนึ่งในปะการังตัวกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเกาะอังกฤษไปแล้ว ไหนๆก็ฟังเรื่องราวข่าวร้ายเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูข่าวดีสำหรับสโมสรของเรากันบ้างดีกว่า หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์นี้หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ด้วยก็คือทางดาอิจิคามาดะมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับผลงานการยิงกระจายถึง 16 ประตูและผ่านบอลให้เพื่อนทำไปอีก 7 แอสซิสต์ด้วยกัน นอกจากนี้การที่เขาหมดสัญญากับทางแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวจึงถือเป็นโอกาสอันดีของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งหลายทั่วยุโรปที่ต่างก็แย่งชิงลายเซ็นของเขา นั่นทำให้ลิเวอร์พูลก็หันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดมันกลับกลายเป็นทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่เหมือนจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขาไปร่วมถิ่นซานซีโร่สเตเดียมหลังบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้ ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ระบุว่าดีลการย้ายไปมิลานดังกล่าวซึ่งเป็นทีมในฝันของคามาดะเองมีอันต้องล่มไปแล้วเนื่องด้วยโควต้าการส่งนักเตะลงเล่นในศึกยูโรปาลีก เอซีมิลานกำลังเดินหน้าปิดดีลคว้าตัวซามูเอลซุกวูเซ่มาร่วมทีมในเร็วๆนี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าดีลการเซ็นสัญญากับดาอิจิคามาดะได้ล่มลงไปแล้วโรมาโนทวีต ก่อนหน้านี้คามาดะได้บรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับทางเอซีมิลานไปแล้วแต่ดีลนั้นก็มีอันต้องล้มเลิกไปเนื่องด้วยเหตุผลจากการที่โควต้านักเตะที่จะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกของพวกเขาเต็มลง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมิลานได้เลือกทางซุกวูเซ่มากกว่าด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตัวของคามาดะจะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอีกครั้ง ทั้งนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวเราก็ต้องมาดูกันว่าทางลิเวอร์พูลจะรื้อฟื้นแผนการไล่ล่าตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่อย่างไร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูบทสัมภาษณ์เปิดใจของฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของทีมเรากันบ้าง หลังเขาเพิ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในการช่วยให้ทีมชาติอังกฤษผงาดคว้าแชมป์ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ตัวของเอลเลียตและเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างเคอร์ติส โจนเป็นนักเตะ2คนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวจนได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากบรรดากูรูทั้งหลาย นั่นทำให้ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเอลเลียตก็ได้ประกาศลั่นเลยว่าจะขอต่อยอดฟอร์มการเล่นเหล่านั้นกลับมาใช้ให้กับทีมลิเวอร์พูลของเราด้วย คุณก็แค่ต้องการเดินหน้ามันต่อไป เอลเลียตกล่าว คุณก็แค่อยากจะเดินหน้าการคว้าแชมป์ไปเรื่อยๆ โดยสำหรับตัวผมและเคอร์ติสโจนแล้ว มันทำให้เราได้ริมรสความสำเร็จมากขึ้น มันทำให้เรามีความกระหายมากกว่าเดิมที่จะลงเล่นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ จากนั้นก็จะพยายามคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการจะทำ เราต้องการช่วยเหลือทีมให้มากยิ่งขึ้นในทุกๆด้าน เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ และเราก็ต้องการจะทำให้มั่นใจว่าเราจะนำฟอร์มการเล่นจากการแข่งขันในศึกยูโรมาใช้ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่กับลิเวอร์พูลได้ แน่นอนว่าการคว้าแชมป์มาได้แบบนั้นช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวผม ก่อนกลับมาเข้าแคมป์เก็บตัวกับสโมสรของเราเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะต่อยอดจากฟอร์มเหล่านั้นได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับสโมสรของเราที่จะช่วยเพิ่มกำลังในการจับจ่ายใช้สอยให้กับทีมกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับการปล่อยตัวนักเตะจากทีมชุดใหญ่ไปแล้วอย่างน้อยถึง 4 คนที่ต่างก็หมดสัญญากับสโมสรไม่ว่าจะเป็นโรแบร์โต ฟอร์เมโน นาบีเกอิตา อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลน และเจมส์มิลเนอร์ ไม่นับรวมทางอาตูเมโล มิดฟิลด์ที่เราไปยืมตัวมาจากทางม้าลายยูเวนตุสที่ก็ต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปด้วยเช่นเดียวกันหลังหมดสัญญายืมตัวในถิ่นแอนฟิลด์และสโมสรก็ตัดสินใจไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะมาร่วมทีมแบบถาวรด้วย ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าเฉพาะนักเตะ 5 คนดังกล่าวข้างต้นที่ได้ย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ทำให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถเซฟค่าเหนื่อยของพวกเขารวมกันได้มากถึง 31 ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งเงินในส่วนนี้ก็จะถูกนำกลับมาลงทุนกับบรรดาแข้งหน้าใหม่ที่จะตบเท้าเข้าสู่สโมสรของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อไปนั่นเอง ขณะเดียวกันทีมของเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาปล่อยตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโยออกจากสโมสรไปอยู่กับทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งการย้ายทีมของพวกเขาก็จะทำให้เราเซฟค่าเหนื่อยไปได้รวมกัน 17 ล้านปอนด์ต่อปีและหากไปนับรวมกับตัวเลขของ 5 คนที่เราปล่อยออกไปก่อนหน้านี้ก็จะทำให้มันมีเงินกลับเข้ามาสู่ระบบสูงถึง 48 ล้านปอนด์ต่อปีกันเลยทีเดียว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวโรเมโอ ลาเวีย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันหลังมันมีรายงานข่าวออกมาว่าทีมของเราต้องการจะปิดดีลนี้ให้ได้ภายในช่วงสิ้นเดือนนี้ ล่าสุดรัสเซลมาตินผู้จัดการทีมคนใหม่ของเซาท์แฮมป์ตันก็ออกมาเปรยเป็นครั้งแรกเลยว่านักเตะกำลังจะย้ายออกจากถิ่นเซนต์แมรี่ไป มันขึ้นอยู่กับเวลานะ มาตินตอบเมื่อถูกสอบถามถึงอนาคตของลาเวียและสตาร์ดังคนอื่นๆ ฟุตบอลเป็นเรื่องของเวลาและโอกาส เรามีนักเตะที่เราให้ความสนใจ และมันก็มีนักเตะของเราที่ทีมอื่นสนใจอยู่ด้วยเหมือนกัน เราต้องใจเย็น เพราะเราจำเป็นต้องลดขนาดของทีมลง มันไม่ได้เกี่ยวแต่เรื่องของการฝึกซ้อมเท่านั้น แต่มันยังพัวพันถึงเรื่องของการเงินของสโมสรด้วย ถ้าว่าเมื่อมันมีโอกาสเราก็ทำเหมือนที่เราได้เซ็นสัญญากับไรอันแมนนิงและเชียร์ชาวเข้ามา เจ้าของสโมสรเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นให้กับเรา แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่นักเตะจะมีความคิดเรื่องการย้ายทีมออกไป เพราะหาไม่แล้วเราก็คงจะมีทีมที่มีขนาดใหญ่เกินไป และผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครเลย มันมีหลายสโมสรที่ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับทีมได้ ดังนั้นเราต้องมาดูจำนวนนักเตะที่เหมาะสมว่าในที่สุดมันจะเป็นเท่าใด แต่ผมมั่นใจเลยว่าสิ่งต่างๆจะเริ่มเกิดขึ้นในไม่ช้า ตลาดซื้อขายกำลังดำเนินไปอยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ